สวัสดีนะทุกคน เราชื่อฮามารุฟูจิ เรียกเราว่าฟูก็ได้ เรามาจากประเทศญี่ปุ่นนะ เราย้ายมาด้วยเหตุผลส่วนตัวนิดหน่อยนะ ทุกคนไม่ต้องรู้หรอก แต่ถ้าหากว่าอยากรู้หรือว่าอยากรู้จักมากกว่านี้ ลองมาเป็นเพื่อนกันดูไหม ได้ยินข่าวยังที่ไอ้คนที่นั่งริมหน้าต่างมันจะย้ายโรงเรียนอะ
แล้วถ้ามันย้ายไปมันจะหาเพื่อนได้ไหมวะ
นั่นดิ ขนาดอยู่ที่นี่แม่งยังไม่มีเพื่อนเลย
ไอ้ติ๋มไอ้ติ๋ม
ว่าไงครับ
พอดีว่าลูกพี่เรียกให้ไปเจอที่ห้องน้ำชั้นสามเวลานี้ มาคนเดียวด้วยห้ามบอกใคร
ในพิธีคืนนี้ไม่มีใครรู้หรอกว่าใครคือคนที่ตายไปแล้วจริงๆ